ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแอดชานชาลานะครับ ครับข้าวผัดอันนี้ผัดฉ่าแล้วก็อันนั้น
แกงส้มชะอม
แกงส้มชะอมนะครับ แล้วนั้นก็ยำวุ้นเส้นนะครับ
กินตลอด
ผัดปลากระพงกระทะร้อนนะนี้
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับอนันตาริเวอร์ฮิลล์มีแพให้นอนด้วยนะครับ แล้วก็มีสวนน้ำบ้านลมแล้วก็มีสวนน้ำตรงนั้นด้วย ได้เสื้อเลยนะครับ ชุดแรกก็ได้เลยเนี่ย
อ่ะฮีโร่มาหาพ่อดิเร็ว หนูจะไปไหนคะเร็ว
ไปไหนอะ
เคยพ่อเคยทำเหรอ เคย ใส่ร้ายน่าดู
ไอฮีโร่มันไปได้
อันนี้แบบน่ากลัวมาก เสียงเปลี่ยนเลยพออันนั้น
มาเลยเลย ลูกค้าพ่ออยากได้แม่ใหม่จังเลยค่ะ มีได้ไหมคะ ทำไมคะ
ดีครับ ตอนนี้เราจะไปกาญจนบุรีเลยครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องPumaZestนะครับ
อันนั้นเป็น
เราจะไปที่อนันตาที่เราจะไปพักนะครับ แล้วก็จะไปแวะกินคาเฟ่ก่อนก็คือแอดชานชาลานะครับ ไปกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแอดชานชาลานะครับ เราจะลองไปกินข้าวข้างในนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนไปดูกันครับ
ไม่ใช่เขาเรียกมอสลูก
อ้าวใครจะเล่นน้ำอ่ะ
นี่ค่ะนี่คือน้ำบ่อปลานะคะ
มีปลาเปล่า
อันนี้
มีป่ะ
อันนี้น้ำตกนะคะ
บอกว่าเราทำอย่างนี้ดีนะ
นี่น้ำตก
มันห้ามไปเดินเลยนะ
ตอน นี่เราอยู่ ร้านชานชาลาแล้วคะ
มาทำอะไรกันคะ
มากินข้าวค่ะ
นะครับข้าวผัดอันนี้ผัดไข่แล้วก็อันนั้น
แกงส้มชะอม
แกงส้มชะอมนะครับ แล้วนั้นก็ยำวุ้นเส้นนะครับ
อืม
แล้วก็มีผักให้กินแล้วก็ข้าวเจ้าที่ พ่อกินข้าวผัด
อ่า
ผมกินอย่างเป็นอย่างเดียว
ผมกินข้าวผัดเป็นอย่างเดียวนะครับอันที่เหลือกินไม่เป็น เพราะว่ามันเผ็ด
โอ้ยกินมะเขือเทศก่อนใครเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอานี้ก่อน
ทำไมสั่งมะเขือเทศอ่ะ
หนูชอบกินที่บ้าน หนูก็เลยอยากที่ยังไม่เห็นจะมีเลยเพราะเราคนหนู
ซีโร่ค่ะ ก็วุ้นเส้นคิดว่าเด็กจะกินด้วยมันไม่กิน
แม่ อย่าลืมสั่งมะเขือเทศให้หนูด้วยนะ
มะเขือเทศอยู่ในนี้นี่ตักเอาลุงปุ๋มตักให้หลานนี่ไง
เอาไว้หน่อย
ลุงปุ๋มตักให้หลานหน่อยสิ
กินข้าวด้วยกินข้าวด้วยแอมหั่นมะเขือเทศให้ลูกหน่อย
กินหมดแล้วเหรอเมื่อกี้
กินหมดแล้ว
โอ้โหสั่งมะเขือเทศมาสักสองลูก
ยุงมันเยอะ
แมลงหวี่ลูก เจกินข้าวด้วยลูก
เจไม่เอาเหรอ
กินอันนี้มัน
กินอะไร
ส่งสองรอบหรือว่าไงเออเดี๋ยวแป๊บนึงวงเล็กนี่ส่งมาสองรอบเหรอ 35 บาท
เอาไหม
บอกว่าน้องวันนั้นไม่เอามาต่อยลูกค้า
อ้าว ไม่ชอบกุ้งแล้วทำไมแม่สั่งกุ้งมาให้กินตลอด
ค่ะปลากระพงกระทะร้อนนะนี้
แผ่นละ2 บาทเล็กอะ
ใส่ขมิ้นด้วยครับเหลืองๆนะครับ ออกแนว พริกแกงใต้นะวันนี้ ผมมาชิมกันรสชาติเป็นไงนะ
ห่อละ200ถูกป่ะ
กินแค่สองคำเลย
ใช่ไหมป้า ขั้นต่ำสั่งอะไร
ยำยำ
พอดีผมเอามาแจกลูกค้าผมไม่ได้มาใช้ อ๋อ
อุ้ย
สูงตกโลอีก
เดี๋ยว จัดการให้ป่ะ
ข้าวกับอะไรคะ
ข้าวเปล่า
มันไม่กินกับเหรอ
ลองดมหมดดิ
ไม่แอลกอฮอล์ที่มือแล้วดูดิเละเทะเอาผักลงสีโดนหน้าคนอื่น เห็นป่ะ
แค่นั้นยังจะโชยเหรอ
ลูกไปล้างมือทุกคน
กูหลับตาทำไมวะกูใส่แว่น
เรากินข้าวอิ่มแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปอนันตานะครับ จะไปเล่นน้ำที่นั่นให้สนุกเลยนะครับ
นี้เราจะไปที่พัก ตานะคะ
เราไปทำอะไรกันคะ
ไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำมีอะไรบ้างคะ มีสไลเดอร์
มีสไลเดอร์
ใช่สไลเดอร์
แค่นี้นะ
อยากไปได้ไหมคะ ไปค่ะคะ
เราจะไปที่อนันตานะคะ
ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
พี่ถือนี่ให้แม่หน่อยแม่เดินไปเอายาก่อน
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ อนันตาริเวอร์ฮิลมีแพให้นอนด้วยนะครับ แล้วก็มีสวนน้ำบ้านลม แล้วก็มีสวนน้ำตรงนั้นด้วย นะครับ แล้วเราก็รอที่เราจะลงไปใช่ไหมผม
ใช่
ว่าจะไปถึงเมื่อไหร่ นี่นะครับ
ดูห้อง
มีว่านลมสวนน้ำตรงนั้นนะครับ แล้วเรามาพักตรงไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อ
พระเจตเขาพามาครับดูบรรยากาศกันครับ พี่เอาเพลงมาแล้วพี่เออ
ว่าไม่เต้นหรอก นี่ครับ เราถึงแพแล้วครับ รู้สึกมันโยกเยกมากเลยครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ปลาครับ เยอะมากเลยครับ
อะไรลูก
ปลาครับตัวเล็กอยู่เลย
เออ สวยไหมลูก
สวย
ตัวเล็กอะไรตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ใช้น้ำธรรมชาติด้วยนะเนี่ย
กี่โมงแล้วลูก
4 โมง
แพลวออกกี่โมงครับ
4 โมง
เหลืออีก10 นาทีครับ4 โมงทันไหมลูก จะทันไหม ไหนดูแพเรามาดูแพกันเมื่อกี้เห็นคนเดินไปนู้น
นี่นะครับถึงแล้ว
บอกครับ
รีสอร์ทของเรา เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับทางไหนครับเป็นยังไง
ห้องพักเราเตียงรวมครับวันนี้ครับ3เตียงครับห้องใหญ่ นอนรวมกันครับวันนี้ครับ3คน2ครอบครัว ไปไหน
จะไปขี่แพะนะครับ เมื่อกี้เขาเพิ่งประกาศไปเลยอ่ะ คิดว่าจะทันไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะต้องรีบไปแล้วแหละ
ใกล้ไปปะ
ใช่ ถ้าหนูเห็นเรือสปีดโบ๊ทน่าจะขับไปตรงนั้นอ่ะ ได้เสื้อเลยนะครับ ชุดแรกก็ได้เลยเนี่ย
น้องไม่มีชุดเหรอ
ฮะ
น้องใส่ชุดเปล่า
เราไม่มี
น้องมีของตัวเองมาแล้วเนี่ยส่วนตัว
มันมีแต่สองชั้น
นี่ก่อน
ไม่ได้เอามาอยู่ในนี่
ไม่ได้เอามาของหนูฝากไว้เขาไว้อะจะหายแล้ว
ที่ตะกล้องมาแล้วที่เรียกมาไม่มีอะไรนะเรียกมา
โทรศัพท์หนูฝากเขาไว้อะ
ใช่ไหม
แพก็จะพาไปทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับทั้งรีสอร์ทนะครับ
ไหนป้า
ดูครับเรือที่จะลากไป
ซีโร่ยืนป้า
เรือลำนี้นะครับ แพยาวมากครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะออกเรือนะครับ ตอนนี้เสียวมากเลยนะครับ
เสียงครับผม
<laughs>
อ่ะซีโร่มาหาพ่อดิโด
ดึงไปทางโน้นนั่นแหละ
หนูจะไปไหนคะเร็ว
ที่ไหนอะ
เคยท้อเคยทำเหรอ เคย ใส่ร้ายน่าดู
ไปล่องแพเปียกค่ะ
เจ็บคอเหรอคะ
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ
ตอนนี้เรือออกแล้วครับ
ไปไวกว่า
ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ดูกันว่าไปไกลหรือเปล่า อันนี้ครั้งแรกครับที่มาครับ ไม่ได้ดูรีวิวอะไรเลยนะครับ อันนั้นคือนำขบวนอ่ะ <laughs> นำขบวนอ่ะ
ขบวน
อ๋อ
โอ้โห
สนุกมากเลยครับแต่เสียงเพลงดังมาก
เขาเปิดให้เราเต้น
อ๋อ
หนาว เทสั่นแล้ว หนาวแล้ว
เวลา40 นาทีในการอยู่ที่นี่นะคะเราจะกลับไปเล่นสวนน้ำนะครับ ไปกันครับตอนนี้เปิดเพลงกลับแล้วเว้ย ได้เหรอ
อ่ะครับ โลครับโลโทรดิ เมื่อกี้เราไปทำอะไรกันมาครับ
เมื่อกี้เราไปเล่นน้ำ
เหรอเป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ เหรอหนาวไหมลูกเมื่อกี้ หนาวเหรอเลยมานั่งซึมตรงนี้เหรอ ตัวแห้งยัง แล้วเราจะไปเล่น สไลเดอร์ต่อนะ นู่นสไลเดอร์อยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ชี้เลยห้องเรานอนตรงไหนลูก นอนตรงไหนคะนอนตรงไหนนู่น นะคะเดี๋ยวดูเล็งไว้นะไปเล่นตรงไหนมั่งนะคะ ถูกไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเล่นอีกทีหนึ่งนะ ดีไหม เล่นให้หายอยากไปเลยนะคะ โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวเย็นกันนะคะ
เราว่ายเข้าไปอ่ะ
แม่รู้เปล่า
ลุงรอก่อน
วิ่งเลยวิ่งเลยฮีโร่วิ่งไปเลย
ไอตัวเราเบา
เราจะเดินไปตรงนั้นนะครับ
เดินไปไหนลูก
เขาให้วิ่งตรงนั้นไม่ให้เดินแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวลูกผมตามวิ่งตามตูดเลย
มาวิ่งนะครับ
วิ่งไปไหนครับ
ถูกไหมวิ่งไปเล่นสวนที่นี่นะครับสวนบ้านลม
ไปอย่างเร็วไปอย่างเร็วเลย ไปเร็วดิ เอ้าทำไรอ่ะ
ไม่กินลื่นอันนี้ห้ามจับเจ้าบอลบอลนะ
อะไร
มันนิ่ม นี่มันนิ่ม
เหนื่อยเนาะ
ต้องมีลื่นอ่ะ ไอ้เจ้า ไปดิ โอ้มาถึงอยู่ได้ ฮีโร่กระโดดพุ่งตัวข้ามไป ม้วนตัวเป็นบ้าเหมือนที่เรียนมา กระโดดพุ่งแล้วก็ม้วนลง กระโดดหน่อยสิกระโดด
เร็ว มาเร็ว นี่จับเนี่ย หนึ่งสองสาม ไป เอาลุยขึ้นยังไงวะไอ้เนี่ย
โอ้โหเพิ่งรู้ตัวเองว่าแก่เหนื่อยมาก วิ่งมานิดเดียวหอบแดกแล้วครับ
ไปเดียว
พร้อมไปต่อยัง
วิ่งไปเลย เนี่ยหนูวิ่งไปเนี่ยแล้วก็วิ่งขึ้นไปขึ้น ถ้ามันวิ่งเร็วๆอ่ะไปได้ แต่ถ้าแช่น้ำหนักอ่ะร่วง
ไอฮีโร่มันไปได้ เอ้า ยังไงเป็นยังไงบันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่ฮีโร่บันไดอยู่นี่
ไหวปะ ไปขึ้นเร็ว จับตรงๆนี่ลูกจับตรงๆ
ทำไมวิ่งเพื่อลูกอ่ะ
ตรงเหนื่อยมาก
เราพักก่อนแป๊บนึงนะครับ คือแบบอันนี้แบบน่ากลัวมาก เสียงเปลี่ยนเลยพออันนั้น
อืม
นั่นน่ะอันใหญ่ๆทุกคนคิดว่ามันไม่น่ากลัวแต่ที่จริงน่ากลัวมากๆแบบอันนี้มันเป็นทางชันแบบเนี้ย
อะไร อืม
เนี่ยแบบแนวตั้งเลยอ่ะ
อะไร
แล้วก็ไหลปึ๊บแล้วถ้าถึงตรงขอบ
มันบอกพ่อให้ขึ้นมา
พูด
บอกพ่อดิ
น่ากลัวเสียวเสียว
บอกตะโกนบอกพ่อให้ขึ้นมาหน่อยดิ
พ่อ อยู่ไหน
นั่นไงพ่อน่ะ
นั่นไง พ่อขึ้นมาสไลเดอร์ พ่อลงมาเลย มันมากมันน่ากลัวสุดๆ
เออน้ำอย่างกระจายอย่างแรงอ่ะ มันต้องเด็กรุ่นนี้นี่จะวิ่งได้ ไปสีขาวต่อ
เด็กโคง มาเร็ว แป๊บนึงนะตึกรอพ่อก่อน ไปไงบอกมือหน่อยเร็ว พี่ เดี๋ยวให้เสียงนั่งก่อน เร็ว มาเลยเลย
เสียงมันฝืดๆจังเลยฮะ
ถ้าเราอาบน้ำเสร็จนะครับ เราจะไปกินข้าวที่ไฟสวยๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหน เรามากินที่รีสอร์ทเลยเพราะเราไม่ออกไปข้างนอกแล้วมันนาน เพราะเรา วนภูเขาหลายทีมาก เราก็เลยไม่ออก
เขาให้กินฟรีเลยไม่ไป
อาหารเป็นอะไรครับอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์
เป็นบุฟเฟ่ต์ครับ
เขาให้เรากินฟรีเราเลยไม่ไปข้างนอกวันนี้
ใช่ครับ เขาเลยให้กินฟรี
ทำไมทีมสีเขียวล่ะเนี่ย
มาเร็ว
ฮะป้าก็สีเขียว
เราจะไปกินข้าวกันค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ก็หัวฟูอยู่แล้วก็
อันนี้เราจะมาจองตั๋วกันนะครับ
จองตั๋วไปไหนครับ
เอาตั๋วขึ้นรถไฟล่ะ
จองตั๋วไปไหนจองตั๋ว
ไปแล้วขึ้นรถไฟแล้วลง
เอา จะเข้า
จองตั๋วเช็ค เขาเรียกว่าอะไรอะ
กินอาหารลูก
เชิญค่ะ
จองตั๋วกินอาหารนะครับว่าโต๊ะอะไร
ไปเชิญค่ะเลือกตัวนั่งได้เลยนะคะ เป็นบาร์บุฟเฟ่ต์เดินตักค่ะ
เป็นบาร์บุฟเฟ่ต์
อาหารวันนี้มีหลายอย่างนะครับ มีขาหมูนะครับ มีทอดมันนะครับ แล้วก็มีส้มตำด้วยครับผม ที่เด็ดเลยคือแกงเขียวหวานก็มีครับ โอ้โห มีมัสมั่นด้วยครับ เป็นมัสมั่นทะเลนะครับ
มาพ่อตัดให้มา เอาอะไร
เดี๋ยวลองข้าวขาหมูกันเลยเนี่ย หมูชิ้นใหญ่ๆเลย
อย่างเดียวเหรอ
อาหารรสชาติดีนะครับใช้ได้เลย ทอดมัน ปลากราย
โอ้โห อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยจริง
แอบให้ปลากินด้วยปะเนี่ยฮะ ปลามันถึงมาเนี่ยฮะซีโร่ เอาให้ปลากินด้วยเปล่า
ที่พักดีมากเลยค่ะ อาหารก็อร่อยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ที่มาบรรยากาศดีมากเครื่องเล่นก็เยอะค่ะ ชอบมากมากันเยอะๆเลยนะคะ อากาศก็ดีค่ะ อาหารอร่อยมาก
พูดเหมือนเจ้าของเลยอะ
โอ้ จ้างมารีวิวเลยเนี่ยไม่ ปลอม ปลอม ปลอมจริงๆคู่ที่พูดแบบ วันนี้ผมช่วงนี้ผมยุ่งๆไงก็เพิ่งว่างก็เลยไอ้นี่ชวนมาก็เลยมา
แต่ไม่พูดเลยเปิดมาไงก็มาเที่ยวตลอด
ไปเที่ยวบ้านอะไรไปทำงานจริงๆนะ ไม่ได้ไปเที่ยว ลูกค้าพ่ออยากได้แม่ใหม่จังเลยค่ะมีได้ไหมคะ ทำไมอะคะ
ร้านแม่ตายก่อนเลยคะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับการไปเที่ยวอนันตาริเวอร์ฮิลนะครับ เราจะไปเที่ยวที่อื่นในเมืองนะครับ ว่าไม่รู้ว่าจะสนุกแค่ไหนแต่ยังไม่รู้ว่าพ่อจะไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถกันก่อนนะครับ ไปกัน